รับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ เข้าสู่งานเปิดโลกอัญมณีและของดีเมืองจันทร์ครั้งที่ แปด ค่ะ จันทบุรี World Gems Show สองพันสิบสอง นะคะ ณ ศูนย์รวมอัญมณีและเครื่องประดับอำเภอเมืองจันทบุรีได้รับหน้าที่พิธีกรมาด้วยครั้งหนึ่งนะคะ มาทุกครั้งก็ยินดีแล้วก็ดีใจมากๆเลย เพราะว่าจะได้มาใส่เครื่องประดับสวยๆอย่างที่ใส่อยู่เนี่ยนะคะ มาทุกครั้งก็ขอทุกครั้งเลย ก็ไม่เคยได้กลับไปทุกครั้ง ถ้าเกิดว่าครั้งหน้านะคะ ปีหน้าถ้ามีโอกาสอีกก็จะมาอีกมาใส่เครื่องประดับสวยๆแบบนี้แล้วก็ ขอทุกปีเลยนะคะ จนกว่าจะได้นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าภูมิใจมากแล้วก็ยินดีมากๆนะคะ ที่มีเครื่องประดับ แหมรู้สึกว่าเสียงจะตื่นเต้นกว่านะคะ วันนี้เสียง
งานเปิดโลกอัญมณีและของดีเมืองจันทร์เป็นงานมหกรรมอัญมณีที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีอย่างยิ่งใหญ่และต่อเนื่อง นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพัน
กราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีท่านวิชิตชาติไพศิษฐ์ ท่านนายกเหล่ากาชาด จังหวัดจันทบุรี ท่านนายก เทศมนตรีเมืองจันทนิมิตร ท่านนายกเทศมนตรีเทศมนตรีเมืองจันทบุรี ท่านผู้บังคับการ ท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยท่านหัวหน้าศาลผู้พิพากษาหัวหน้าศาลแผนกคดีเยาวชนและครอบครัว แขกท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ กับผม นายธนพลกิจการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ในฐานะผู้แทนของท่านนายกสมาคม ผู้ค้าอัญมณีและเครื่องประดับจังหวัดจันทบุรี ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพิธีเปิดงานเปิดโลกอัญมณีและของดีเมืองจันทร์ครั้งที่ แปด ณ ศูนย์รวมอัญมณีและเครื่องประดับของจังหวัดจันทบุรีในวันนี้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีร่วมกับสมาคมผู้ค้าอัญมณีและเครื่องประดับจันทบุรี ตลอดจนองค์กรภาครัฐและเอกชน จัดงานเปิดโลกอัญมณีและของดีเมืองจันทร์ขึ้นเป็นประจำทุกปีและต่อเนื่อง ตามยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของจังหวัดจันทบุรี นับเป็นงาน
นะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ และก็ขอเรียนเชิญนะคะ ค่ะกราบขอบพระคุณนะคะท่านนายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรี ค่ะกราบขอบพระคุณนะคะท่านนายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรี ขอบคุณมากเลยนะคะผู้สนับสนุน
ท่านราชการจังหวัดจันทบุรี ท่านวิชิตชาติไพศิษฐ์ ท่านประธานคณะกรรมการบริหารสถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติอดีตปลัดกระทรวงพาณิชย์ท่านศรีพลยอดเมืองเจริญ ท่านอธิบดีกรมสรรพากร และท่านสาธิตรังคสิริ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี นายธนรนกิจการท่านนายกเทศมนตรีเมืองจันทนิมิตรนายสุกิจสิทธิชัยนันทา ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดจันทบุรีท่านนายกสมาคมผู้ดีองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีเทศบาลเมืองจันทนิมิตรตลอดจนผู้ให้การสนับสนุนการจัดงานทุกภาคถึงความงดงามแห่งโลกอัญมณีและของดีเมืองจันทร์ ไม่ว่าจะเป็นการออกร้านสินค้าอัญมณีและเครื่องประดับจากผู้ประกอบการในจังหวัดจันทบุรีเองกว่าร้อยร้านค้าซึ่งเป็นจำนวนมากที่สุด เมื่อเปรียบเทียบกับทุกครั้งที่ผ่าน
เรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด จันทบุรี ท่านนายกเทศมนตรี เมืองจันทนิมิตร ท่านนายกสมาคมผู้ค้าอัญมณี และเครื่องประดับ จันทบุรี ท่านประธาน ท่าน ผู้พิพากษาหัวหน้าศาล จังหวัดทั้งสองศาล ท่านหัวหน้าส่วนราชการ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน กับผมในนามของชาวจังหวัดจันทบุรี มีความนี้คือภูมิปัญญาและทักษะฝีมือชั้นเยี่ยม ของช่างพลอยเมืองจันทร์ ที่เกิดจากการฝึกฝน และการสั่งสมประสบการณ์มายาวนานคือเอกลักษณ์แห่งภูมิปัญญาที่ได้ถือกำเนิด และอย่างรากลึกณจังหวัดจันทบุรีเป็นที่มาของผล
ที่แปดให้เกียรติขึ้นทำพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการบนเวทีค่ะขอเรียนเชิญค่ะ และขณะนี้นะคะทุกท่านก็พร้อมอยู่บนเวทีแล้วนะคะก่อนที่จะทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการโดยที่ทุกท่านนะคะจะนำมือไปแตะบนลูกวงกลมมหัศจรรย์นี้นะคะเพื่อทำการเปิดโลกอัญมณีของดีเมืองจันทร์ครั้งที่แปดอย่างเป็นทางการเดี๋ยวพวกเราแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะเรา สี่ สาม สอง หนึ่งแตะเลยค่ะ เอาละค่ะและในขณะนี้ นะคะงานเปิดโลกอัญมณีและของดีเมืองจันทร์ครั้งที่ แปด ก็ได้เริ่มต้นอย่างเป็นทางการตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปนะคะ ขอขอบคุณค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ขอกราบขอบพระคุณ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับแฟชั่นโชว์ชุดที่สุดความงามที่สุดอัญมณีด้วยนะคะ สวยงามมากๆเลย ที่จบไปนั้นนะคะ ต้องบอกว่ามือจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ
ได้รับความร่วม
เพราะฉะนั้นคนจะเยอะนิดนึงนะคะ ซ้อนไหล่กันนิดนึงจะได้เก็บภาพให้ได้ครบทุกท่านเลยนะคะ ชิดๆกันนิดนึงค่ะ รักกันหน่อยนะคะวันนี้ ขอบคุณค่ะ และวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณค่ะชุดเครื่องประดับสวยๆนะคะ จากยอดภู ห้าสิบห้า Gems ค่ะ Best and Blue Gems นะคะ เจตนา Jewelry ค่ะ